อ๋อไป ไปข้าวมาเองเลยนะ
ชื่ออะไร
มาได้จ้ะ
วิชัยสนธิ ลานะ เราเป็นคนมาพบ ครับผม เออเป็นคนมาเรียกมาพบนะ วิชัยสนธิลา
สำลักเลือดอะนะ
ไม่สบาย
ถึงแล้วถึงแล้วครับพอดีกำลังหาหาดูรายละเอียดอยู่
เลือดหมาไม่ปกติ
เอ่อเป็นเป็นคนงานมาเช่าอยู่ประมาณคนที่มาเจอก็คนพักอยู่ด้วยกันแต่รู้สึกว่าเขาจะไม่สบายอยู่นะเห็นเจ้าของห้องบอกอยู่
ไม่ไม่สบายหลายวัน ไม่สบายสี่ห้าวันไม่ได้ทำงาน
ไม่สบายอยู่สี่ห้าวันแล้วแต่ว่ามันมีเลือดมีอะไรไม่มีจับสายไฟอยู่ด้วยเหมือนกับว่าไฟฟ้าช็อตหรืออะไรสักอย่างนะ ยังหนึ่ง
หกสองสี่
เอ่อ หก สองสี่
เรียกข้าวที่เราไม่ข้าวแล้ว
สองสามสี่ศูนย์ครับ
สองสาม สี่ศูนย์เราเป็น แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้ไปจับต้องอะไรก่อนเดี๋ยวรอรอรอสามศูนย์ก่อนดีกว่า
ไม่สบาย ไอ้เขาคุยกันที่ไปมาไปหาหมอบอกเดี๋ยวรถว่างจะพาไป
อยู่ครับอยู่ครับ
เขาเขาบอกรอ
ก็พักอยู่ด้วยเจ้าของแต่ว่าคนที่มาพบนั่นคือเพื่อนเขา
เพื่อนเพื่อนเขาไอ้เพื่อนร่วมงานแล้วไปแจ้งผม
แล้วคนไหน ที่มา อ่าเพื่อนโรงงานเขาไปแจ้ง
เขาไม่สบายหลายวันแล้ว
แต่ว่าเขาเห็นว่าไม่สบายอยู่หลายวันที่คนนี้มาเขามาเรียกแล้วก็มาพบ
หลายวันแล้วเนี่ยเนี่ยก็ไปแจ้งผมไอ้
คนนี้เป็นคนมาพบ
แล้วแล้วแล้วปกติเขาพกเราเขาพักอยู่กับใคร ก็อยู่
อยู่กันกี่คนอยู่นี่สองอยู่นี่กับเราใช่ไหม
ครับปกติไปไปมามาเป็นเป็นเจ็ดแปดคนแหละแต่
ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่นู่น
แล้วคนที่อยู่กับเขานี่คือใครคน
วันนี้เหลือสี่คน
อยู่คนที่ขับรถไอ้คันแดงๆอาจารย์
ไหน ไหนอยู่ไหม
อยู่
ไหนเรียกมัน
เออ
เป็นหัวหน้าหน่วยครับหัวหน้าหน่วย
เออเรียกเรียก
ตั้งแต่เมื่อเช้าผมยังถามจะส่งโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
คนไหนที่อยู่บ้านเนี้ยให้ไปกับคนนี้เหรอ
ไปมามาแต่ตอนเนี้ยช่วงช่วงเนี้ยนี่อยู่กันสองคน แล้วช่างจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประมาณเจ็ดแปดคนน่ะ แต่ว่าชั่วโมงที่เขาเนี่ยอยู่สองคน
แล้วแล้วแล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้าที่ตอนออกไปเนี่ยเขาไป
นะ
ไม่เขา
ยังยังยัง
ปกติเขาจะเดินมาคุยผมจะพาไปหาหมออยู่
ไม่ไม่
จะมาคุย
เมื่อเมื่อเช้ายังยังปกติอยู่
ไข้แล้วไข้แล้วซีดหมดแล้วแต่ไปสั่งข้าวต้มผมกิน
ไม่ พูดถึงแกไม่สบายมาหลายวันแล้ว
ให้สบายหลายวันแล้ว
แกไม่ทำงานมาหลายวัน
เดี๋ยวเชิญเริ่มถอดละ
สาเหตุมันน่าจะไอ้ ถ้าคุณเป็นโรคมันมัน โรคประจำตัวมันเลือดจะออกอย่างนี้
เลือดมันไม่น่าจะออก
อาการไม่ดีเลยเมื่อเช้าผมดูดูว่า เออบอกน้องว่าไปส่งกลับบ้าน
มันก็แปลก
เฮ้ย